สังเกตว่าจะมีรอยเซาะรอยเส้นของน้ำฝนบ้างนะ เพราะว่าพอฝนตกลงมามันจะมีรอยเซาะบ้าง แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะไม่อยากให้มีรอยเซาะ ผมแนะนำเลยนะครับ ควรขุดร่อง นะครับ ฝั่งนี้แล้วเอาดินมาถมตรงนี้เป็นคันนาเล็กๆ น้ำฝนไหลเข้ามามันจะไม่ไหลผ่านบ่อแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในร่อง เนี่ยสังเกตนะครับว่าตรงนี้จะมี รอยร่องของน้ำไหล แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าดินพังนะครับ คือน้ำมันไหลผ่าน มันก็เลยเกิดจากการกัดเซาะแบบนี้ แต่ถ้าเราขุดบ่อเสร็จแล้วปั้นกันแทนา น้ำจะไม่ไหลแบบนี้นะ มันก็จะต่อท่อลงไป บ่อเราก็จะไม่พังนะครับ สวัสดีครับ ผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่างเก่งปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ก็มาส่งมอบงานขุดนะครับ เป็นงานขุดที่ผมเชื่อว่าหลายท่านก็อยากรีโนเวทบ่อน้ำเก่านะครับ หรือว่า แปลงที่ขุดบ่อน้ำไปแล้วไม่สวย หรือว่าใช้งานยังไม่ได้ดีนะครับ แปลงตรงนี้ เป็นแนวทางไอเดียให้กับท่านได้เลยนะครับ กับแปลงตรงนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่ตำบลดินแดงนะ แปลงตรงนี้ลูกค้าโทรมาหาเราอยากให้เราช่วยขุดรีโนเวทบ่อน้ำงบ 2,500 ที่หลวงขุดให้นะครับ ประมาณเกือบปีแล้วนะ ก็ตรงนี้ก็เป็นแปลงที่ลูกค้าให้งบของหลวงเนี่ยมาขุด แต่ยังขุด ออกมาได้ไม่ดีพอหรือว่าไม่สวยนะครับ หรือว่าดินยังเป็นขรุขระเลยนะครับ เดี๋ยวผมมี ภาพให้ชมนะครับ ลูกค้าต้องการให้เราเนี่ยรีโนเวทปรับภูมิทัศน์บ่อใหม่นะครับ ให้มีโคกพักอาศัย มีคันล้อมที่ที่สูงและก็กว้างนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำจุดที่ลึก แล้วก็ตกแต่งในส่วนของขอบบ่อน้ำใหม่ ให้มันเป็นชั้นเป็นเบิร์ม เป็นตะพักลงไปนะครับ เพื่อจะ ลดการหวาดเสียวในเรื่องของการทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวไงผมพาไปชมเลยนะครับ แปลงตรงนี้นะครับก็เป็นแปลงที่ลูกค้าขุดบ่อไปแล้วนะครับ สังเกตว่าเป็นบ่อที่ใหญ่นะครับ ต้นทุนตรงนี้ก็คือลูกค้าได้งบ 2,500 มา ทีนี้ให้รถขุดมาขุด เขาขุดวันเดียวนะครับ วันเดียวก็คือตอนเย็น เสร็จตอนเช้าเลย งานก็จะออกมาไม่เนียน นะครับ เป็นงานที่ขุดไม่เรียบเลยนะครับ ไม่ตกแต่งไว้ให้ลูกค้าเลย หรือว่าขุดดินเอาก้นบ่อเนี่ย มาไว้ข้างบน พูนระดับไม่เท่ากันนะครับ ลูกค้าอยากให้เรามาช่วยเหลือก็คือการที่เราจะออกแบบยังไงล่ะ ให้บ่อเนี่ยมีจุดที่ลึก 5 เมตรนะครับ ส่วนที่ตื้นเอาไว้เลี้ยงปลาเนี่ยประมาณ 3 เมตรก็เป็นที่ตื้นไป เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปขุดที่มันลึกอยู่แล้วได้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่น้ำซึมน้ำซับ เวลาขุดออกแล้วนะครับ ขุดดินออกไปแล้วเนี่ยเราจะลงไปขุดเนี่ยเราต้องสูบน้ำนะครับ แล้วก็ลูกค้ามีงบจำกัดด้วย เราจึงแนะนำลูกค้าว่าขุดขยายสัก 7 เมตร เอาดินมาทำโคกนะครับ แล้วก็ขุดลึกลงไป 7 เมตรเลยนะครับ เพื่อจะ เอาดินขึ้นมาทำโคก แล้วก็มีที่ลึกที่ตื้น ข้อดีของที่ลึกก็คือเราสามารถนำน้ำใต้ดินหรือว่าสูบน้ำจุดที่ลึกที่สุดนะครับ มาใช้ทำการเกษตรได้ และก็เก็บน้ำได้ทั้งปีนะครับ ส่วนที่ตื้นเนี่ยก็เป็นที่พักอาศัยของปลาเล็กไปนะครับ เป็นที่จัดกิจกรรมหรือว่าเล่นน้ำได้นะ จุดที่ตื้นหรือว่าระดับความลึกของบ่อเก่านั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการรีโนเวทก็คือรีด slope นะครับ เกลี่ยดินให้เรียบนะครับ แล้วก็ขุดเป็นชั้นแบบนี้เลย แต่ก่อนบ่อจะมีแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราขุดกันที่ 2 ชั้นแล้วนะครับ นี่ ชั้นล่างก็จะมีตะพักอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ชั้นบนก็อยู่ประมาณ1.50 เมตร แล้วก็นำดินขึ้นมาขุดถมแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรกว่าๆเลยนะ เพราะว่าโซนนี้ช่วงฤดูน้ำฝนตกเนี่ย น้ำจะท่วมนะครับ ท่วมประมาณเมตรหนึ่งเลย เราจึงขุดดินทำคันล้อมแบบนี้นะครับ เป็นที่กว้างๆแบบนี้เลย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเพาะปลูกได้ สามารถที่จะทำกิจกรรมขอบขอบบ่อน้ำได้ดีนะครับ ปลูกมะพร้าวต้นกล้วย ไม้ป่าไม้ผลได้หมดเลยนะ ขอบขอบบ่อน้ำนะครับ แล้วก็สามารถลงไปทำกิจกรรมขึ้นลงบ่อน้ำได้สะดวกนะครับ ต้นทุนของบ่อตรงนี้ก็คือน้ำดีมากๆ สังเกตนะครับนี่ น้ำใสๆนะครับ เป็นน้ำที่ ซึมออกจากใต้ดินนะ ไม่ใช่น้ำฝน ตอนที่เราขุดเสร็จใหม่ๆ สังเกตว่าจะมีฝนตกลงมานะ แต่ฝนก็ไม่ได้หนักมากมายนะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของเมษาจะเป็น ฝนตกช่วงฤดูร้อนนะครับ แต่น้ำตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะ เห็นชาวบ้านบอกว่า น้ำมันไม่เคยแห้งเลยเขาเรียกว่าน้ำซับน้ำซึมจากใต้ดินนะครับ อันนี้คือข้อดีของแปลงตรงนี้เนาะ น่าอิจฉามากเลยนะครับ แปลงตรงนี้น้ำดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็เป็นดินเหนียว ดินทรายอยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ สังเกตว่าจะมีรอยเซาะรอยเส้นของน้ำฝนบ้างนะ เพราะว่าพอฝนตกลงมามันจะมีรอยเซาะบ้าง แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะไม่อยากให้มีรอยเซาะ ผมแนะนำเลยนะครับ ควรขุดร่อง นะครับ ฝั่งนี้แล้วเอาดินมาถมตรงนี้เป็นคันนาเล็กๆ น้ำฝนไหลเข้ามา มันจะไม่ไหลผ่านบ่อแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในร่อง เนี่ยสังเกตนะครับว่าตรงนี้จะมี รอยร่องของน้ำไหล แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าดินพังนะครับ คือน้ำมันไหลผ่าน มันก็เลยเกิดจากการกัดเซาะแบบนี้ แต่ถ้าเราขุดบ่อเสร็จแล้วปั้นกันแทนา น้ำจะไม่ไหลแบบนี้นะ มันก็จะต่อท่อลงไป บ่อเราก็จะไม่พังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีป้องกันได้นะ ก็ยังมีเวลาป้องกันอยู่นะสำหรับพื้นที่ตรงไหนเป็นดินทราย หรือว่าดินที่มีการกัดเซาะหรือน้ำไหลผ่านเยอะๆก็ควรป้องกันให้ดีเนาะ นี่เลยบ่อน้ำที่สวยแบบนี้เลยนะ อันนี้คือสภาพของการรีโนเวท เราก็จะเก็บงานรอบพื้นที่ตกแต่งคันตกแต่ง พื้นที่ขอบข้างของพื้นที่เพื่อไม่ให้ดินเนี่ยตกไปในพื้นที่ข้างเคียงนะครับ โซนนี้นะครับก็จะ เป็นพื้นที่โคกพักอาศัยนะครับ ที่เราถมที่ประมาณ 1 งานเลย สูงประมาณ1.50 เมตรนะครับ แต่ก่อนนะครับโคกตรงนี้มันจะมีพื้นที่คันประมาณ 4-5 เมตร ก็ทำโคกหรือปลูกสร้างบ้านไม่ได้ ตรงนี้เราขุด โดยการขุดตีดินลำเลียงดินจากขอบบ่อที่สูงเกินไปแล้วก็ขุดลึก 5 เมตรนะครับถึง 7 เมตรแล้วเอาดินมาถมแบบนี้เลยนะเป็นดินที่ถมได้สูงมากลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปซื้อดินมาถมเพิ่มเลยนะเพราะว่าเราขุดดินถมสูงแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะครับพื้นที่ประมาณ 1 งานปลูกที่พักอาศัยนะครับที่จัดกิจกรรมต่างๆโซนนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่สูงนะครับถือว่าเราถมได้เยอะเพราะว่าเราขุดบ่อน้ำขนาดนี้เราจะได้ดินมาถมแต่ถ้าเราขุดบ่อเล็กดินก็จะได้ไม่เยอะแต่แปลงตัวนี้ถือว่าเป็นแปลงที่ขุดบ่อใหญ่นะครับแล้วเราก็ขุดได้ลึกนะครับแล้วก็นำดินขึ้นมาถมแบบนี้ ได้เยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือเป็นงานขุดงานรีโนเวทปรับภูมิทัศน์บ่อนะครับของงบที่หลวงขุดให้เนาะ 2,500 ผ่านไปประมาณ 1 ปีนะครับใช้ประโยชน์ยังไม่ได้เนาะเรามาปรับภูมิทัศน์ใหม่แล้วกันนะครับแต่ไม่ได้ถมนะเรียกว่าปรับภูมิทัศน์รีโนเวทเพิ่มเติมนะครับให้พื้นที่บ่อนะครับหรือว่าพื้นที่แปลงตรงนี้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับมีหลายท่านนะครับที่ใช้งบตรงนี้ในการขุดนะครับถามว่าดีไหมดีงานจะละเอียดไม่ละเอียดขึ้นอยู่กับช่างขุดณงานตรงนั้นนะครับแต่ถ้าช่างคนไหนขุดไม่เนียนไม่ดีก็มีเยอะแต่ช่างตรงไหนขุดดีแล้วจบก็ดีนะครับแต่แปลงตรงนี้ขุดมายัง ไม่ work เท่าไหร่นะครับลูกค้ายังไม่กล้าลงทุนลงต้นไม้เราจึงมา renovate เวลาท่านได้แปลงงบ 2,500 มาขุดนะผมแนะนำให้ขุดอยู่กลางๆพื้นที่ไม่ติดขอบเกินไปนะครับไม่ติดซ้ายไม่ติดขวาเกินไปนะครับให้อยู่กลางๆพื้นที่พอเวลาเราจะ renovate พอเวลาเราจะทำกิจกรรมขอบบ่อเนี่ยเราสามารถทำกิจกรรมได้รอบบ่อเลยนะครับเพราะว่าตรงไหนมีน้ำตรงนั้นมีชีวิตนะครับตรงไหนมีน้ำเราสามารถนำน้ำตรงนั้นมารดน้ำต้นไม้ได้สามารถสร้างที่พักอาศัยริมน้ำได้นะครับเหมือนแปลงตรงนี้จะมีจุดแคบอยู่นะครับฝั่งนั้นแล้วก็ฝั่งท้ายจะมีความกว้างตรงนี้ประมาณ3เมตรตรงนั้นจะ2เมตรนะ แต่ดียังดีที่มีที่กว้างไว้ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับกว้างหน่อยไม่อย่างนั้นพื้นที่ตรงนี้จะแคบไปทุกด้านเลยบ่อจะดูเบี้ยวหน่อยนะครับเพราะว่าสระที่เขาขุดไว้เนี่ยจะเบี้ยว ออกมาทางขวาหน่อยนะครับทำให้บ่อเนี่ยอาจจะดูเบี้ยวหน่อยแต่ก็ถือว่ายังดีนะที่โมเดลบ่อรูปทรงบ่อยังมีขอบเขตข้างๆที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะเพาะปลูกได้นะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับงานขุดรีโนเวทนะครับปรับภูมิทัศน์บ่อน้ำเก่านะครับให้เป็นบ่อน้ำใหม่ที่สามารถที่จะ ใช้ประโยชน์พื้นที่ได้สูงสุดและก็ดีที่สุดนะครับโดยการขุดรีโนเวท ขุดทำเป็นชั้นเป็น berm นำดินขึ้นมาทำโคกทำคันล้อมที่นะครับให้ดูสวยงามสามารถที่จะนำแนวทางตรงนี้การขุดรีโนเวทนะครับพื้นที่ตรงนี้งานตรงนี้ ไปประยุกต์กับแปลงของท่านที่พบเจอปัญหาเกี่ยวกับงานขุดบ่อแล้วไม่สวยขุดบ่อแล้วใช้งานได้ไม่ดีที่สุดเก็บโมเดลแนวทางตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับแบบของท่านได้นะครับหรือว่าพี่ท่านไหนที่สนใจงานขุด ออกแบบพื้นที่ติดต่อสอบถามปรึกษาโทรหาผมได้นะครับช่างเก่งปรีชาเจริญทรัพย์เบอร์โทรศัพท์ 0827511163 นะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับผมสวัสดีครับ